ได้ยินเสียงฮ้องมันก็แม่แม่แม่
อืมแม่นเหรอ
เออ
จอบไก่เข้าบ่ได้สมพื้นมึงบ่บักลิง
มันสิไปอยู่กับไผเห็นเขายิงกันพ้อเขายิงกันอีก
ผู้ใดยิงกัน เอามันขึ้นแล้ว
เอาสองคนนี่เอื้อยน้องนี่ก็หนีออกจากบ้านคือกัน
เนี่ยอย่าว่านึกกันตัวมันถือนั่นแล้วเนาะ มันจะไปไสกันล่ะ
ฮะ
อ๋อมันจะอยู่นำกันแต่บัดนี้สามคนอยู่กับบ้านพร้อมกัน อืม
ตรงนั้นมีคน
อ้า
<laughs> หลบ
อีนาง เป็นอะไรล่ะทำไมมานั่งร้องไห้อยู่นี่นะใครทำอะไรอีนาง
คือเราจะขึ้นรถไฟไปหาพ่อกับแม่ที่กรุงเทพอะค่ะ แต่ว่าถูกขโมยเงินไปจนหมดเลย ยังไม่มีเงินซื้อตั๋วเลยค่ะ
น่าสงสารแท้นี่ลุงก็มารอหมู่แต่หมู่มันก็ไม่มาจักทีลุงก็ว่าที่เขากรุงเทพที่ไปก็ลุงแม่
ไปค่ะไป พี่ไปเร็ว
รถลุงจอดอยู่ตรงนู้น
เอ้าไม่มีน้ำแล้วเหรอ
น้ำหมดเออเอาไปใส่โค้กหมดแล้วไม่ได้กินน้ำเหรอเราเป็นขวดมาให้ได้
โอ้ยสิเอาหลอก
อืม
เอาโค้กดีกว่า
โค้กหมดอะสิ หมดเกลี้ยงแล้ว อืมจะเอาน้ำไปลูกปะหรือก็ไปเอาชาเขียวเรามันหมดหรือยัง
เพิ่งดู
ยังยังก็มี
เออเอาชาเขียวดีกว่า
อืม
ชาเขียวเป็นผงน่ะ
บ่แม่น
อ๋อ
ชาเขียวโออิชิอะนะ
อืม
มันยังอยู่อ่ะ มันบ่ค่อยได้กินมีแต่โค้กอืมสิบ่หลอกเด็กน้อยไปขายวะน่ะ
แม่น
นี่ลุงไม่ได้โกหกหนูใช่ไหมเนี่ย หลอกเด็กอะโดนตำรวจจับเลยนะ
ตำรวจกับลุงอ่ะเป็นหมู่กัน
อืม
บ่มีไผกล้าจับลุง
มีไหมลูก ไม่มีสักขวดเลยเหรอ โออิชิอะนะ
เออโค้ชไม่มีเลย
เออคือเบิดเร็วฮะ อยู่ในลังไม่ได้แช่แน่เลย อืม เออ
ไอ้หน้าโง่ไม่มีปัญญาแก้มันใหม่ไงวะ หยุด ถ้าพวกเองสองคนไม่หยุดนะ บีบคอให้ตายเลย เฮ้ยระวังหน่อยอย่าให้มันมีแผลเนอะเดี๋ยวจะเสียราคา
เออ เนี่ย อีตัวลายเก่งใช่ปะ เออ
อืม
เออ สุกฆ่าตาสายกันตัว แลนแลนเร็วเร็วเออ อืมอืม อืม เก่งแท้เออ ปืนเลยว่ะ
อืม
เอาผู้ใดมาซอย
พอ
บ่แม่นบักอันแว่นตาอืม
นั่นบักพระเอก อืมตำรวจ
เอาตำรวจมาแต่ไส
อยู่บ้านพระเอก
บักนี่เป็นพระเอกบ่นี่
อืม
มันมีสองพระเอกหรือเปล่า
เจอแม่น